อ้าทุกคนในการเป็น
อ่า
การเป็นเป็ดการเป็นเป็ดการเป็นเป็ดอ้า ว้าวพี่แจงเป็นเป็ด เฮ้ยหนูหนูหนูเห็นหนูเห็นหนูเห็นเจอากับทีอยู่ข้างล่างถ้าเรากลับไปวนดูอ่ะมันน่าจะมีเบาะแสพี่ไป
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปิดประตู
จริงๆตอนนี้
ปิด
มันปิดประตู ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงแล้วก็
สเนเว่
โอ้โห วันนี้มา เดือดดาลจังเลยอ่ะ ครั้งนี้นะคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็จะมาเป็นห่านที่น่ารัก พวกเราจะไม่ใช่เป็ดนะคะ เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมสไตล์คล้ายๆ Among Us นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปทำภารกิจ แต่ประเด็นก็คือในฝูงห่านของเรานั้นจะมีเป็ดอยู่หนึ่งตัวที่คอยมากลั่นแกล้งเราแล้วก็ฆ่าเราด้วยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ย
อืม
เราอยู่ด้วยกันกับหลายคนมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นแคนที่หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยเพราะว่ารอบนี้เราอยู่กับแก๊งพฤษภานั่นเอง
ใครบ้างใครบ้าง วู้ฮู้
เราไปลากเขามาเล่นกันนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องปางนะคะ แล้วก็มีจุ๊บแจงนะคะ ส่วนที่
ใช
ยืนเรี่ยงอยู่ตรงนี้ ตัวสีเขียวเนี่ยก็คือบอสนะคะพี่เยี่ยว แล้วก็จะมีอาหมูเจ็ดดากอนนะคะ พี่เลียที พี่ตาโก้นะคะ พี่เจอาร์
อืม
แล้วก็พี่เย เยซิกนะคะ พี่นิโคติน
ครับ
แล้วก็น้องกันด้วย
เย้ฮู
วิ่ เอายังทุกคนพร้อมยัง ทุกคนพร้อมหรือยัง เกมนี้เนี่ยถ้าใครเป็นเป็ดก็ต้องฆ่าคนอื่น
พร้อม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 
แต่ถ้าใครเป็นห่านก็เป็นคนดีแบบเรา
ใช่ใช่
แล้วห่านกับเป็ดนี่คือเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เออไม่รู้เหมือนกันน่ะไปลุยกันเลยดีกว่า
ไม่ผมเป็นนกกระจอกเทศผมเป็นนกกระจอก
เฮ้ยปล่อยให้ได้พูดเลยอุ๊ยเราเป็นห่านกับทุกคนในเกมนี้นะคะก็คล้ายๆอมองอัสเลยนะเหมือนที่พี่แจงบอกไปนะเราก็จะเป็นที่จะต้องทำ quest
เราเป็นห่าน
ไอทีไปตามที่คุยกันไว้ทีเราไปเดินด้วยกันทั้งคู่ทีไป
เฮ้ย มันขึ้นว่ากูดอะคืออะไร
ไอที
ผมเป็นนกกระจอกเทศ
กูดคือห่านกูดคือห่าน
ไอทีนี่พี่ปะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องที่จะ
ไอที
เฮ้ย
ขอกัน
ไอทีนี่พี่ไหม
ฉัน
เฮ้ยอย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้นะ
ไอทีนี่กูไหมที
ไม่ใช่เรื่องที่จะ
ที
เราจะทำ quest นะคะแบบเงียบๆนะคือมันจะเป็นเกมที่โอเคเลยนะทุกคน
เออตามมาทำไมอ่ะ ให้ฟัง
อะไร quest นี้ทำไงอะ
ไอ
กัน
อะไร
ฉันคงไม่อาจ
ฉันไปทำงานดีกว่า
อ๋อเฮ้ยฉันทำได้แล้วฉันทำได้แล้วทำได้แล้ว
ทีมานี่ทีมานี่ทีมานี่ไอทีมานี่ไอทีมานี่ไอทีมานี่ทีมานี่
อะไรอะไรอะเฮ้ยนายเป็นปะเนี่ยกัน
อืม
เป็นปะเนี่ย
ไม่รู้สิ
เป็นปะเนี่ย อ้าทุกคนในการเป็น
อ่า
การเป็นเป็ดการเป็นเป็ดการเป็นเป็ดอ้า คือเราปั่นมากเว้ยทุกคน
อือฮึ
การเป็นเป็ด
รู้ได้ไง
การเป็นเป็ด
เอาสองคนเป็นไร
มัน
รู้
หรือเปล่า
พยายามฆ่าหนู
ได้ไงอ่ะ
จริง
ใช่หรอ
ไม่แล้วเราแล้วเราเป็นห่านเหรอ
จริง เราเป็นห่าน
เราเป็นห่านเราเป็นห่าน
ใช่ไหมพี่เอ
เฮ้ยไอ้ปางนี่แปลกๆแล้วนะ อยู่ดีๆก็ไปไล่คนอื่นเขา
ไอ้ดิ๊กเป็นเป็ด
อ่ะ ไอ้ปางเป็นแน่
ใช่พี่แจมเป็นเป็ดว้าวพี่แจมเป็นเป็ดอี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 คือ quest อันเนี้ยพี่ปาจะบอกเลยว่ามันเป็น quest ที่น่ารักมากเว้ยทุกคนแบบ quest ทำความสะอาดทำนู่นทำนี่ในบ้านที่มีเป็ดอาศัยอยู่นะคะ ไปดูดิได้ยังอะ
A few moments later.
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับเยี่ยวแตกคนทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำอะไร
ฮะ
ทำไมทำไมตะโกนโดนใบอ่ะ
อ่าจะบอกว่าไอ เจ อาร์ กับไอทีเป็น
เฮ้ย
โอ้โหไป
เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่พีเห็นใช่ไหม แต่เพิ่งเพิ่งกูขอเล่าอ่ะเมื่อกี้พี่พีเห็นใช่ไหมที่เยี่ยวอยู่กับหมูน้อยอ่ะ ที่วิ่งมาด้วยกันเห็นไหม
ใช่ใช่เห็นเห็น
เออซึ่งมันอยู่กันสักพักซึ่งมันก็มีใครตายใช่ไหม
หรือว่าพี่เยี่ยวเป็น
ก็อยู่กับหมูน้อย
พี่เยี่ยวเป็นแน่เลย
ไอเจอาร์ไอเจอาร์เป็น
พี่เยี่ยวแน่แน่
ไอเจอาร์เป็น
พี่เยี่ยวปากต่อหน้าเลยอยู่กับหมูน้อยอ่ะ
อ้าว
เขาพูดอยู่เขาอยู่กับ
อ้าวอ้าวแบบนี้คือแบบ
อยู่ก็อยู่กับหมูน้อย
อ๋อ
แย่แล้วเรา
อ่า bye bye
bye bye เอา
อะไรวะเนี่ย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เป็ดไอ เจ อาร์
เห็นศพมาอยู่ใกล้กันพี่เพราะว่าห้องนั้นมีมีแค่สอง
พวกเราไปทำงานกันเถอะกัน ให้พวกนั้นมันพูดกันไปพวกไอ้พวกห่านพวกเป็ดไม่มีอารยะเป็ดไม่มีอารยะ เฮ้ยอย่าไปอยู่ใกล้มันอย่าไปอยู่ใกล้มันคิดว่ามันสองคนได้แหละจะเป็นไปมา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 ทำ quest ดีกว่าทุกคนเราต้องทำ quest ว่ะ
คนหนึ่งใครอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้คนเนี่ยอันนี้คือใครอ่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือพีพีเหรอ
พี่พีเอง
เอ่อแสดงว่าเราสามคนเนี่ยไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่เป็นหรอก
แล้วเมื่อกี้ตายไปสองใช่ไหม
กัน
ใช่
เนี่ยเนี่ยกันปะเนี่ย
กันน่ะ
ว่า
ก่อนหน้านี้กันทำอะไรมา
อ๋อ อันนี้คือหมายถึงรอบที่แล้วปะ
อืมอยากกระตุกสิ
ตุกติก
ก็ได้ทำก็ทำความสะอาดตลอดเวลานะ
เฮ้ย
รอบที่แล้วก็ล่าสุดก็เจอกับพี่แจง
แต่เมื่อกี้นี่คือไม่ไม่ได้สืบอะไรเลยนะอยู่ดีก็ถล่มบทเลยนะ
เฮ้ยหนูหนูเห็นหนูเห็นหนูเห็น เจ อาร์ กับทีอยู่ข้างล่างถ้าเรากลับไปวนดูอ่ะมันน่าจะมีเบาะแสพี่ไป
จริงๆตอนนี้
ลงมาลงมาลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่
ตอนนี้จะมีคนตายอะไรก็ได้นะ
เฮ้ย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 ดูตัวนี้เฮ้ยทำไงอ่ะ
หัวเลยดีกว่า
เฮ้ย เกินไป
โอ้โห
ไม่ไม่
ใช่แล้ว
เราสี่คน
เอางี้เอางี้เอางี้เอาใครก่อนเอาใครก่อนเอาเอาสีชมพูก่อนไหม
ชมพูเลย
คนแรกเลย
อะ self report
แล้วแต่ แล้วแต่ตามสบาย
ไปเลย
ไปเลยคนชั่วไอเป็ดชั่ว
คือก็ไม่รู้นะคะคือเมื่อกี้พวกผมก็อยู่ด้วยกันสี่คนนะคะ
ครับผมเป็ดชั่ว
ครับตามสบายครับตามสบาย
ไอเป็ดชั่ว
เป็ดชั่ว จ้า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 ไปเลย
มีอะไรจะพูดไหม
ไม่พี่ถ้าโหวตผิดเราแพ้นะ
ไม่
ไม่ผิดหรอกสองคนเนี่ย
ถ้าทำไมกันโดนโหวต
ทำไมกันโดนโหวตอ่ะโดนนัวเหรอไม่ได้
เอาที
ยังไง
เดี๋ยว report หรือเปล่า
นั่นไง
นั่นไงไอเป็ด
อาฮาไอเป็ด
ไอเป็ด
ทีทีอาจจะพูดว่าที
ว่าไงเป็ด
ที
เป็ด
มีอะไรจะพูดเปล่า
เป็ดว่าไงเป็ด
ทีว่าไงเป็ด
เป็ดเอาดิเป็ดฮะเป็ดเป็ด
ตดใส่ด้วยใส่ตัว
เอาช่วยด้วยช่วยด้วยเป็ด
เป็ดเป็ดไปไหน
เป็ดจ๋ามันนี่สิเอาสิเป็ดสักปาดสักปืดมาปาดแล้ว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 
ถ้าเราเป็นเป็ดแล้วเราเล่นไม่เก่งมันจะเป็นอย่างนี้อ้
าไอเป็ด
ว ได้ดีได้ดีไอเป็ดไปกดก่อนไปกดก่อนไปกด
ไม่นะไม่นะอย่าช่วยเหลือกันอยู่ไหน
ไปไหนไปไหนไปไหน
หลงทางแล้วทางนี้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 โอ้ไฟไหม้ ไม่นะ
ชัดชัดเลยอ่ะ
ทำไมต้องทำกันด้วยอ่ะทำไมอ๋อเป็ด
มีอะไรจะพูดไหมเป็ด
ไอเป็ดตัวนี้
ไอเป็ดตัวนี้
วิ่งไปทางข้างล่างผมจะไปผมจะไปซ่อมไฟอ่ะ
ไม่ต้องพูด
อ้าวแล้วการตาย
ยังจะกล้าพูด
นะ
ผมจะไปซ่อมไฟวิ่งทางข้างล่างศพอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรานี่ดีกว่าเราเราอยากรู้ว่าให้ให้พี่เรียนทีพูดดีกว่าใครเป็นคนทำคะ
คนที่ทำนะผมมองแล้วคนที่น่าสงสัยที่สุด
ใครใครใคร
น่าจะเป็นน่าจะเป็นพี่เยโอ้โหไปหมด
ไป bye bye เป็ด
ไม่ต้องพูดเจอกัน
เยผมรู้
อย่ารู้เลย
ด้วย
อย่ารู้อะไรเลย
ใจจริงๆนะ
ลาก่อน
bye bye
ทำเพื่อทำไม ฮ่าเป็ด
เย้
ไอ้แล้วคือแบบคือแบบต้นต้นเกมมาตอนรู้ว่าใครใครได้เป็นอะไอ้เหี้ยผมผมผมขับไม่ไหวเลยอ่ะ
ไม่แล้วคืออยู่ดีไอ้ไอ้เยี่ยวโดนนัวเฉยเลยอ่ะ
ไม่พี่ตอนแรก
ก็เขาพูดเองว่าเขาอยู่หมู่น้อยอ่ะ
ไอ้ปางมั่วไปเรื่อย
ซ่อม quest อยู่